ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะครับวันนี้วันที่ 28 นะครับสิงหาคม 2564 นะครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อนะครับวันนี้ ติดเชื้อนะครับสะสมเนี่ย 1,157,555 คนนะครับสะสมทั้งหมดรายใหม่นะครับ 17,984 นะครับรุนแรงนะครับ 5,109 คนเสียชีวิต 10,879 คนนะครับ ผู้ป่วยยืนยันกลุ่มเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็กักกันในพื้นที่ที่รัฐกำหนดนะครับสะสม 5,546 คนรายใหม่ 7 คนนะครับเสียชีวิต 4 ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังนะครับสะสมนะครับ 2,961,668 คนรายใหม่ 8,501 คนนะครับ สำหรับผู้ที่เดินทางนะครับคัดกรองสะสมนะครับที่สนามบินนะครับ 5,098,405 คนท่าเรือ 300,000 นะครับ544 คนนะครับด่านพรมแดน 3,615,071 คนนะครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแจ้งวัฒนะ 657,820 คนนะครับ มาดูสถิตินะครับทั่วโลกนะครับ ตอนนี้นะครับ10 อันดับแรกนะครับก็จะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ อินเดียนะครับบราซิลฝรั่งเศสนะครับรัสเซีย นะสหราชอาณาจักรตุรกีนะครับอาร์เจนตินาโคลัมเบียอิหร่านนะครับ ไทยเนี่ยอยู่อันดับที่30นะครับเมื่อวานนี้ได้อยู่อันดับที่31นะครับ สำหรับยอดติดเชื้อนะครับวันนี้ก็คือ 17,984 คนสะสมทั้งหมดเนี่ย 1,157,555 คนเสียชีวิต 10,879 คน นะครับ ก็อย่างอเมริกาเนี่ย ยอดติดเชื้อสะสมเนี่ย38 ล้าน อินเดียเนี่ย32 ล้านบราซิลเนี่ย20 ล้าน ฝรั่งเศสเนี่ย6 ล้านรัสเซีย6 ล้านสหราชอาณาจักร6 ล้านนะครับตุรกี6 ล้านอาร์เจน5 ล้านโคลัมเบีย4 ล้านอิหร่าน4 ล้านนะครับ แต่ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย ที่สูงที่สุดก็คืออเมริกา 600,000 ราย นะครับ รองมาก็คือบราซิล 500,000 รายนะครับแล้วก็ อินเดีย 400,000 รายนะครับ สำหรับ 20 อันดับถัดไปนะครับก็จะมีของ ก็จะมีสเปนนะครับ อิตาลี อินโดนีเซีย เยอรมันนะครับ เม็กซิโก โปแลนด์ แอฟริกาใต้ ยูเครน เปรู แล้วก็เนเธอร์แลนด์ นะครับ หลังจากเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับ อิรัก เช็กนะครับ มาเลเซีย ชิลีนะครับ แคนาดา บังกลาเทศ ญี่ปุ่น เบลเยียมนะครับ แล้วก็ไทย นะครับ เลยจากไทยก็จะเป็นปากีสถาน สวีเดน โรมาเนีย อิสราเอล โปรตุเกส โมร็อกโก คาซัคสถาน ฮังการี จอร์แดนนะครับ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ผมพยายามที่จะให้ดูนะครับว่า ดูต่อนะครับ มีเนปาล เซอร์เบีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ออสเตรีย ตูนิเซีย คิวบา เลบานอน กรีซ ซาอุ นะครับ แล้วก็จอร์เจีย เนี่ยคือ 50 อันดับแรก ไม่มีจีนเลยนะครับ เอกวาดอร์ โบลิเวีย เบลารุส กัวเตมาลา ปารากวัย คอสตาริกา ปานามา บัลแกเรีย ศรีลังกา เวียดนามนะครับ เวียดนามอยู่อันดับ 60 นะครับ เสียชีวิตไป 10,053 คนนะครับ ก็น้อยกว่าเรานิดหน่อยนะครับ เวียดนาม ถัดจากเวียดนามนะครับ ก็จะมีอาเซอร์ไบจัน คูเวต สโลวาเกีย เมียนมา อุรุกวัย โครเอเชีย โดมินิกัน ไอร์แลนด์นะครับ เดนมาร์ก เวสต์แบงก์ และฉนวนกาซานะครับ พม่าเนี่ยตายไป 14,000 นะครับ นะตายเยอะกว่าเราอีกนะ ฮอนดูรัสนะครับ เวเนซุเอลา ลิเบีย เอธิโอเปีย โอมาน ลิทัวเนีย อียิปต์ บาห์เรน มอลโดวา นะ
มึงก็ปล่อยปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรหรอก มึงเรียกตีผมตาย
โอมานนี้ไม่มียอดติดเชื้อเลยนะครับ วันนี้เป็นศูนย์ สะสมใน300,000นะครับ เสียชีวิตไป 4,000
เอ้ยป้อมแล้ว
เกาหลีใต้นะครับ อยู่ที่ 81 นะครับ เสียชีวิตไป 2,000 นะครับ อาร์เมเนีย เคนยา กาตาร์ บอสเนีย ซัมเบีย มองโกเลีย นะครับ มองโกเลียเริ่มมาเยอะนะครับ แอลจีเรียนะครับ ไนจีเรีย คีร์กิสถาน มาซิโดเนียเหนือนะครับ แล้วก็ นอร์เวย์ บอตสวานา อุซเบกิสถาน อัฟกานิสถานนะครับ โมซัมบิก อาร์เบเนียนะครับ ลัตเวีย เอสโตเนีย คอโซโวนะครับ ฟินแลนด์ นามิเบีย ซิมบับเว ยูกันดา กานานะครับ มอนเตเนโกร ไซปรัส จีนนะครับจีนมียอดติดเชื้ออยู่38รายนะครับ
เออ
สะสมเนี่ย 100,000
เฮ้ยตาม
เสียชีวิตไป 4,000
ตอนแรก ตาหน้าก็จะมา
กัมพูชาเนี่ย ติดอยู่411นะ สะสม 90,000 นะครับ เสียชีวิตไป 1,800 ที่น่าสนใจคือจีน จีนนี่จะบอกว่าคือต้นกำเนิดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้ติดอยู่38 ซึ่งประเทศใหญ่มากนะครับ เขามีมาตรการยังไงในการที่จะ รับมือโควิดนะครับ ที่น่าสนใจ สะสมเนี่ยแค่แสนกว่ารายเอง เสียชีวิตไป 4,000 กว่า
โรตีที่นั่ง
เกือบ 5,000 นะ แล้วก็ถัดจากกัมพูชาก็เป็นรวันดา แคเมรูน มันดีฟ ลักเซมเบิร์ก เซเนกัลนะครับ สิงคโปร์0รายนะครับ สิงคโปร์0รายสะสมเนี่ย 66,928 เสียชีวิต52 ถือว่าน้อยมากนะครับ สิงคโปร์เนี่ยโอ้โห ต้องยอมรับนะครับ แคเมรูนเนี่ยติดเชื้อวันนี้0ราย นะ เอลซัลวาดอร์ก็ติดเชื้อ0ราย นะครับ น่าสนใจที่ว่าเขาทำยังไงนะครับ ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นนะครับ จาเมกา มาลาวี โกตดิบัว คองโก ออสเตรเลียนะครับ เสียชีวิตแค่993รายเองนะ ออสเตรเลีย แองโกลานะครับ ฟิจินะครับ ตรินิแดดนะครับ มาดากัสการ์ เอสวาตินี ซูดานนะครับ มอนตา แคปเวิร์ด มอริเตเนีย กินี สุรินามนะครับ ซีเรีย กาบอง 0นะครับ เสียชีวิต165น้อยนิดนะครับ กายอาน่านะครับ <coughs> เฮติ ติดเชื้อนี้0นะครับ โตโก เซเซลนะครับ บาฮามัส ปาปัว นิวกินี โซมาเลียนะครับ0ทาจิกิสถานนะครับ เบลิส ติมอร์เลสเตนะครับ ติมอร์เนี่ยเสียชีวิตไป58รายนะครับ แต่วันนี้ก็เริ่มแตะหลักร้อยนะครับ ไต้หวันเสียชีวิตไป833คนนะครับ วันนี้ติดเชื้อ7อันดอร่านะครับ มาลี เลโซโทนะครับ ลาวนะครับลาวเสียชีวิตไป12คน นะ ติดเชื้อสะสมเนี่ย 14,000 วันนี้ติดไป247ก็น่าสนใจ นะครับบูกินาฟาโซคองโก ซาเบนินบูรุนดีนะครับจิบูตีสุดานใต้นะครับโอ้เนี่ยพวกนี้แอฟริกากลางนะครับนิการากัว ไอซ์แลนด์นะครับแกมเบีย อิเควทอเรียลกินีนะครับ คือสังเกตที่เป็นแอฟริกาเนี่ยณวันนี้ไม่มีเชื้อไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับคองโกเอยซูดานแอฟริกานิการากัวอะไรพวกนี้ไม่มีละไม่มีคนติดเชื้อละวันนี้ นะครับ เขาทำยังไงนะครับเนี่ยมอริเชียส เซนลูเซียนะครับ ไลบีเรียเนี่ย0ซานมาริโน0ชาด0บาเบโดส48โคโมโรสนะครับ0นิวซีแลนด์83ลิกเตนสไตน์โมนาโคนะครับ เซาตูเม บรูไนนะครับเสียชีวิต7ราย นะครับที่สำคัญก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการรายงานผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ